สถานการณ์โควิดจะมีคนอยู่3แบบ 1. คนติดเชื้อ 2. คนเสี่ยง 3. คนปกติเมื่อมีคนติดเชื้อมาเจอกับคนปกติเขาก็จะกลายมาเป็นคนเสี่ยงติดโรคและถ้าเขาไม่ป้องกันตัวเขาก็จะกลายเป็นคนติดเชื้อรายต่อไปเมื่อมีคนติดเชื้อเข้ามาในสังคมของเรา คนรอบข้างก็จะกลายเป็นคนเสี่ยงกันไปทีละคนทีละคนหนึ่งในสาคนนั้นอาจกลายมาเป็นคนติดเชื้อคนติดเชื้อเพิ่มคนรอบข้างก็เสี่ยงเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นคนติดเชื้อและคนเสี่ยงก็ต้องกักตัวคนติดเชื้อถูกแยกไปโรงพยาบาลส่วนคนเสี่ยงก็ต้องแยกกักตัวอยู่บ้านถ้าไม่อยากให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น คนปกติอย่างเราก็ต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย1-2เมตรเพื่อให้โควิดหมดไปแล้วคนที่เรารักก็จะปลอดภัยเราก็จะไม่ติดเพราะเราไม่ต่อ